แนวคิดการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงที่มีความเห็นตรงกันทั้งจากคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองของสภาปฏิรูปแห่งชาติและคณะกรรมาธิการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาการเมืองในอดีตได้ แต่ในมุมมองของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกลับมองว่านะคะยังมีความสุ่มเสี่ยงในหลายประเด็นสำหรับการเมืองไทยติดตามจากคุณกาญจนาสมบุญตันค่ะ
ไปไม่ถึงฝั่งฝันเสียแล้วกับแนวคิดการแบ่งแยกอำนาจฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติด้วยการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงที่นายสมบัติธำรงธัญวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองและกรรมการเสียงข้างมากได้เสนอต่อที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.รวมถึงข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่มั่นใจว่าจะเป็นทางออกให้กับการแก้ไขปัญหาทางการเมืองในอดีต แต่ดูเหมือนสิ่งที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสปช.และสนช.คิดกลับสวนทางกับความเห็นของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มองว่าแม้ระบบรัฐสภาเก่าที่มีอายุยาวนานกว่า แปดสิบสอง ปีจะเกิดปัญหาแต่ยังเป็นปัญหาที่พัฒนาให้ดีขึ้นได้ขณะเดียวกันระบบรัฐสภาใหม่ที่ถูกนำเสนอยังไม่มีสิ่งใดสามารถการันตีได้ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับประเทศไทย ส่วนที่มาของสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนั้นที่ประชุมเห็นควรให้คงสสทั้งสองระบบคือสสแบบแบ่งเขตจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนและสสแบบสัดส่วนจำนวน สองร้อย คนซึ่งอาจมีสสสัดส่วนเกินกว่าจำนวนดังกล่าวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนซึ่งมาจากการคำนวณคะแนนที่นำคะแนนสสเขตมารวมเพื่อให้สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนที่แท้จริง
จึงได้ข้อยุติว่าให้มีสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน และสสแบบสัดส่วน หรือที่เราคุ้นกันว่าแบบบัญชีรายชื่อ จำนวน สองร้อย คน ก็จะมีสสทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ คน ในการคิดคะแนน ด้วยระบบที่เรียกว่าระบบการเลือกตั้ง แบบสัดส่วนผสมนั้น อาจจะอาจจะทำให้บางพรรคการเมือง มีสส เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ เสียงของพี่น้องประชาชนทุกเสียงนั้น ได้ส่งผลต่อจำนวนสสที่จะเข้าไปนั่งในสภา
สำหรับแนวคิดการได้มาซึ่งระบบรัฐสภาของไทยที่คณะกรรมาธิการยกร่างได้พิจารณาถือเป็นที่สิ้นสุดแม้หลายฝ่ายมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจทำให้ปัญหาทางการเมืองโดยเฉพาะการซื้อเสียงและการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติจะไม่ได้รับการแก้ไขแต่สิ่งที่กรรมาธิการยกร่างได้มีความเห็นจนตกผลึกจะเป็นตุ๊กตาให้คณะอนุกรรมาธิการยกร่างไปหาวิธีป้องกันปัญหาระบบรัฐสภารูปแบบเก่าให้เกิดกลไกที่ดีขึ้น สอดคล้องกับความเห็นของนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ ประธานคณะกรรมาธิการมั่นใจว่าแม้จะยังคงระบบรัฐสภาเดิมในรัฐธรรมนูญแต่จะมีสิ่งใหม่ที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเดิมๆอย่างแน่นอน กาญจนาสมบุญตัน ห้องข่าว เอ็น บี ที